ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะครับ อ๋อวันนี้เนี่ยฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่มีลงทำการแข่งขันนะครับ ก็พักอีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนที่จะกลับมาลงทำการแข่งขันน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็คือ สี่ คู่นะครับ ก็น่าสนุกทั้งนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลานั้นเราไปวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ส่วนวันนี้ฟุตบอลเป็นเรียกว่านอกโลกเต็มตัวเลยครับ เป็นบอลเล็กนะครับ เป็นในลีกไอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งเลยนะครับ เอ่อ เราไปดูครับ ไปลัดเลาะดูว่าในแต่ละคู่แต่ละลีกเนี่ยมันมีราคาต่อรองเป็นยังไงนะครับ เราไปเริ่มกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เตะตีหนึ่งสี่สิบห้า สี่คู่ แล้วก็ตีสองปิดท้ายอีกหนึ่งคู่นะครับ ในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ คู่แรกจ่าฝูงเชลบอนนะครับนะจะบุกไปเยือนด็อกเคดายูไนเต็ดนะครับ เชลบอนเนี่ยเป็นต่อแค่ครึ่งลูกนะครับ ราคาเนี่ยจริงๆในในไอร์แลนด์เนี่ยนะครับ มันต่อน้อยแต่มันยิงนะ <laughs> มันไม่ใช่เหมือนลีกที่เราคุ้นเคยว่าต่อน้อยๆ แล้วก็อันดับดีๆเนี่ยทำไม่ได้นะไม่ใช่นะครับ อันนี้มันมันเป็นอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งก็ถามว่าจับทางยากไหมก็ยากอยู่นะครับ แต่ว่าเราเอามาคุยกันในเมื่อวันนี้มันมีบอลแบบนี้ เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์ออกมาให้ได้นะครับ คู่ที่สอง รองจ่าฝูงนะครับ เดอร์รี่ซิตี้จะบุกไปเยือนสลิโกโลเวอร์นะครับ ทีมอันดับเจ็ดนะครับ ราคาณตอนนี้เดอร์รี่เป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับเซนต์แพทริกทีมอันดับหกนะครับ จะบุกไปเยือนวอเตอร์ฟอร์สทีมอันดับสามนะ อันดับหกเนี่ยบุกไปต่ออันดับสามที่น่าเสมอนะครับ อันดับดีกว่าได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็น้ำได้เต็มด้วยนะครับ เอ๊ะมันดูแปลกๆนะ <laughs> นะอ่าแล้วก็ปิดท้ายคู่ตีหนึ่งสี่สิบห้าเนี่ยเป็นทางกันเวยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบฮีเมียนนะครับ กันเวเนี่ยอันดับห้านะครับ โบฮีเมียนอันดับแปดนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยไหลลงนะครับ ตอนเปิดครึ่งลูกตอนนี้เหลือแค่หน้าปอแล้วนะครับ ส่วนคู่ตีสองนะครับ แชมล็อกโลเวอร์ทีมอันดับสี่นะครับ จะได้เฝ้าลังรับการมาเยือนของดันดักนะครับ ทีมอันดับเก้านะครับ เจ้าบ้านเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ถามว่าราคาแปลกไหม ก็ดูไอ้คู่แรกนะครับเพื่อนๆ ทีมอันดับหนึ่งบุกไปเยือนทีมอันดับสิบต่อครึ่งลูก แต่พอคู่ถัดมานะครับ เดอร์รี่ทีมอันดับสองไปเยือนอันดับที่ต่ำกว่าอีกนะครับ ไปเยือนอันดับเจ็ดน่ะดีกว่าไอ้ด็อกเฮดา แต่ปรากฏว่าเดอร์รี่เนี่ยต่อมากกว่าเออสองคู่เนี้ยมันก็เห็นข้อเปรียบเทียบแล้วว่ามันประหลาดใช่ไหมมันประหลาดอันดับทีมเยือน เชลบอลดีกว่าแต่ต่อน้อยกว่า เจอคู่แข่งก็ดูแย่กว่าใช่ไหมเออ เนี่ยนี่คือลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ ลีกถัดมานะครับเป็น โรมาเนียซูเปอร์คัพนะครับก็แสดงว่ามันเป็น เหมือนบอลเชลตี้ชิลอังกฤษอะบอลเปิดฤดูละนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมี โรมาเนียลีกพรีเมียร์ลีกของโรมาเนียน่าจะเปิดตามหลังมานะครับ คู่นี้เตะหกทุ่มนะครับสเตวาบูคาเลสนะครับก็จะเจอกับ ซี เอส โฮเนโดอาร่า <laughs> นะครับสเตอัวเนี่ยอยู่ ตารางบนนะครับ ส่วนไอ้เจ้าทีมเยือน ซี เอส เนี่ยอยู่ตารางล่างนะครับนะอยู่ตารางล่าง เอ่อเขาให้สเตอัวเนี่ยเปิดมาทีแรกเนี่ยลูกควบตอนนี้เหลือไหลเหลือลูกเดียวแล้วนะครับเป็นบอล นัดเดียวชิงโล่ชิงถ้วยก็ว่าไปนะครับ ก็ดูทะแม่งทะแม่งนะ <laughs> ดูทะแม่งทะแม่งนะเพราะว่า อันดับ อันดับเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงสเตอัวมันดีกว่าเยอะนะครับอยู่ตารางบนด้วยนะครับ แต่ทำไมต่อน้อยนะเออ ลูกควบนี่ผมก็ยังว่าน้อยนะอันนี้ไหลลงมาเหลือหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปเห็นในราคาของ fixed odds แล้วก็ราคา handicap เปิด handicap ไหลอะเนาะ ยังไม่เห็นเพราะว่า อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆครับถ้าฟุตบอลมันเยอะเนี่ยมันไปไล่ทำให้ทุกคู่มันไม่ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไป ดูในบทวิเคราะห์ช่วงค่ำแล้วกันนะครับส่วนช่วงนี้ก็เอามาบอกนะครับมาลัดเลาะสนามดูว่ามันมีรายการไหนลงทำการแข่งขันนะครับแล้วก็ใครเจอใครราคาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ไปที่ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เตะตีหนึ่งสี่สิบห้าพร้อมกันทั้งห้าคู่นะครับ คอกซิตี้ทีมจ่าฝูงจะบุกไปเยือนเวกฟอร์ดยูเวกฟอร์ดยูทนะครับเวกฟอร์ดเยาวชน ทีมอันดับหกนะครับ ก็จ่าฝูงบุกไปต่อครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่สอง ยู ซี ดับลินทีมรองจ่าฝูงเล่นในบ้านนะครับก็จะเป็นต่อแอตลอนทาวน์ทีมอันดับสามติดกันเนี่ยนะครับ ไหลขึ้นนะครับจากหน้าปอเป็นหน้าครึ่งลูกนะครับ แล้วก็มีเบวันเดอร์เลอร์ทีมอันดับสี่นะครับเปิดบ้านเป็นต่อลองฟอสทาวน์ทีมอันดับสิบที่ครึ่งควบลูกนะครับ ฟินฮาร์ปทีมอันดับห้านะครับเปิดบ้านเป็นต่อ เคอรี่ เอฟ ซี ทีมอันดับเก้านะครับครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยทีตี้ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับแปด เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อคอปลัมเบอร์ที่หน้าเสมออันนี้ไหลลงจากหน้าปอลงมาเหลือหน้าเสมอนะครับ ผมจะบอกว่าในไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งอ่ะต้องบอกว่า น่าดูน่าดูในเรื่องของอะไรน่าดูในเรื่องของ fixed odds แล้วก็ handicap แล้วก็ rate ราคา pool อื่นๆเพราะอะไรเพราะว่า มันมีราคาที่น่าสนใจก็คือครึ่งควบลูกนะครับครึ่งควบลูกเนี่ยเป็นราคาที่ ใช้ศึกษาได้ดีนะครับใช้ศึกษาได้ดีเพื่อนๆลองลอง ศึกษาในราคานี้ดูนะครับก็จะเห็นถึง อะไรเยอะแยะนะครับ ทั้งความรู้ทั้ง ความคุ้นชินนะครับ ในเรื่องของเรทราคาในเรื่องของ fixed odds นะครับนะ นี่ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะ แล้วก็มีไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งมี ตีหนึ่งสองคู่นะครับ แล้วก็ตีสองสิบห้าอีกสองคู่นะครับ ตีหนึ่งเนี่ยจ่าฝูงฟอชเนอร์นะครับ เล่นในบ้านเจอกับเคฟลาวิกทีมอันดับแปดเป็นต่อแค่ครึ่งลูก ขอแค่ชนะจ่าฝูงเจออันดับแปดเล่นในบ้าน ราคานี่ ไม่แปลกนะ <laughs> บอกก่อน ราคาไอ้พวกลีกนอกโลกเนี่ยไม่แปลกอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเฮ้ยต่อครึ่งลูกมันต้องไม่มาสถานเดียวไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เราต้องแยกลีกดูนะครับ ต้องแยกลีกดูลีกไหนสมควรไปไม่สมควรไป ลีกไหนถือว่ามันเป็นราคาแปลกราคาไม่แปลกนะครับ นะอันเนี้ยผมยืนยันว่ามันเป็นราคาไม่แปลกนะ อืมถ้าต่ออย่างเงี้ย อ่าอีกคู่หนึ่งในเวลาตีหนึ่งนะครับ ทออาคูลิลี่ทีมอันดับเก้านะครับเจออันดับติดกันนะครับเปิดบ้านเจอกับกรอตต้าทีมอันดับสิบ เป็นต่อครึ่งลูกเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นเลยนะครับ เนี่ยเขาอยู่ถึงอันดับเก้านะทีมเยือนอันดับสิบต่อครึ่งลูกเอออย่างนี้ถือว่า ปกติสภาพนะครับ <laughs> สภาพปกติแต่ไอ้คู่แรกเนี่ยนะครับ จ่าฝูงทีมอันดับหนึ่งเล่นในบ้านเจอกับทีมอันดับแปดผู้มาเยือนเป็นต่อครึ่งลูก อันนี้ อาจจะมองว่าปกติก็ได้ในลีกแต่ว่า ถ้าดูในเรื่องเนื้อหารายละเอียดผมว่ามันดูแป่งๆเหมือนกันนะครับดูแป่งๆเหมือนกันนะ ทีนี้ในเวลาตีสองสิบห้านาทีมีสองคู่นะครับ เอ็นยักวิกทีมรองจ่าฝูงเล่นในบ้านเจอกับกรินดาวิกทีมอันดับห้านะครับ คู่นี้เจ้าบ้านเอ็นยักวิกเป็นต่อหน้าปอนะครับก็ คู่นี้ก็ยังถือว่าเป็นบอลสูสีเพราะอันดับอยู่ไม่ไม่ไกลกันนะครับไม่ไกลกันแล้วก็ ไอ้กรินดาวิกเนี่ยก็รู้สึกจะคุ้นชื่อใช่ไหม รู้สึกจะผ่านหูเพื่อนๆบ้างไหม <laughs> เออพอได้ยินอยู่นะกรินดาวิกนะครับ แล้วก็ตีสองสิบห้านาทีอีกคู่หนึ่งนะครับ ไอ อาร์ เล็กยวิกนะครับทีมอันดับหก เล่นในบ้านนะครับเป็นต่ออัฟตูเรติ้งทีมอันดับสี่เนี่ยที่หน้าปออันนี้ไหลขึ้นมาจากหน้าเสมอ นะครับไหลขึ้นมาจากหน้าเสมอนะครับ ปิดท้ายที่เบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ผมแทบจะไม่ได้พูดถึงเบลารุสเลยนะครับ ช่วงทำ เอ่อทำช่องใหม่ๆเนี่ยเบลารุสเนี่ยคือทีมที่เอามาวิเคราะห์มากเลยนะครับแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้แหละแล้วก็มีเบลารุสที่เข้ามานะครับ เออมีเป็นมีเบลารุสที่เข้ามาช่วงนั้นมันไม่ได้มีฟุตบอลยูโรไม่ได้มีฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นยังไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์ในพวกไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์พวกนี้นะครับ ก็ตอนนั้นไปยืนอยู่ที่เบลารุส เบลารุสเนี่ยเป็นลีกที่ จับต้องยากมากนะครับ เล่นกันขุกๆขักๆ บทจะให้เข้าเข้าเลยนะครับ บทให้หลุดไปเดี่ยวๆไม่เข้าก็ไม่เข้าครับ มันบอลแบบดูก็เห็นเห็นครับว่ามันมีนอกมีใน <laughs> สำหรับลีกนี้นะ เอ่อ เตะหกทุ่มมีคู่เดียวนะครับ จ่าฝูงดินาโมมินนะครับ จะเปิดบ้านเป็นต่อดินาโมเบสทีมอันดับสี่นะครับ อยู่หนึ่งลูกนะครับ อ่า ใช่ไหม นี่คือฟุตบอลลีกเล็ก ลีกนอกโลก ค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ ก็ต้องใช้ วิจารณญาณอย่างดีนะครับ เออ ต้องมองให้ละเอียดถึงในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของต่างๆอ่ะนะ เพื่อนๆนะ เราลงทุนเราก็ต้องดูหน่อย ไม่ใช่เปิดมาปั๊บจิ้ม เปิดมาปั๊บจิ้ม อย่างนี้มันไม่โอเคนะ แบบนั้นไม่โอเคนะครับ นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ กับ แอบมองข้างสนามนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรลงทำการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะลอง จะลองเลือกออกมาสัก สองสาม คู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของ fixed odds แล้วก็ handicap กันนะ เดี๋ยวเลือกคู่ที่น่าสนใจเดี๋ยวดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ คลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนับสนุนกันนะครับ สนับสนุนผมเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครรับทัศนะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ช่วงนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ